กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ มาเร็วกว่าที่คาดประกันรายได้ข้าวนัดชงครม. 25 ตค. ธ.ก.ส.แจ้งข่าวผ่านสุเทพบิ๊กนบข.เผยสาเหตุเลื่อน 26 ตค.นายกรัฐมนตรีติดประชุมอาเซียน ห่วงประกันรายได้มันสำปะหลัง ยางพาราและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ขณะที่ปาล์มน้ำมันยังไม่มีการประชุมกนป.ต้องรอไปก่อน นายสุเทพคงมากนะครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับได้เผยกับฐานเศรษฐกิจ ว่านะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะครับ ได้แจ้งว่า ในวันนี้นะครับวันที่ 25 ตุลาคม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะนั่งเป็นประธานที่ประชุม จะมีวาระการพิจารณาประกันรายได้ข้าว และนอกจากนี้นะครับยังมีประกันรายได้มันสำปะหลัง ประกันรายได้ยางพาราและประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ คาดว่านะครับจะพิจารณาประกันรายได้เกษตรกรปี 3 อย่างเป็นทางการยกเว้นปาล์มน้ำมันนะครับ เนื่องจากยังไม่ได้ผ่านการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.ที่มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธาน จะต้องรอไปก่อนนะครับ นายสุเทพกล่าวอีกว่านะครับตอนนี้ราคาข้าวหอมมะลิอยู่ที่ 8,000 บาทต่อตัน ถือว่าต่ำสุดแล้ว ถ้าไม่อยากเห็นราคาต่ำสุดในประวัติศาสตร์นะครับ รัฐบาลจะต้องเดินหน้าให้เร็วที่สุด วันนี้ชาวนากว่า 4.6 ล้านครัวเรือน ทุกคนกำลังรอฟังข่าวดี ส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท สูงสุด 20,000 บาท นั้นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้าครม.รอบเดียวกันหรือไม่ ต้องรอฟังข่าวไปพร้อมกัน ในวันนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน และพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือชาวนาได้รับฟังกันนะครับ ก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ วันนี้วันที่ 25 ตุลาคม จะเข้าครม.ไปพร้อมกับโครงการประกันรายได้ข้าวกันหรือเปล่านะครับ ครับสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับ ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้ และที่สำคัญนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ